บอกเลยว่าใครที่เล่น PB อยู่แล้วจอง Battle Pass Part สอง หรือที่รอ Battle Pass Part สอง อยู่ มาแล้วครับคนดูครับนี่ครับผมอ่าตอนแรกมันมาแค่เลเวลหนึ่งนะ อันนี้ผมก็ไปเล่นมาด้วยนะครับผมนะเออก็ปลดล็อกเลเวลถึงเลเวลสิบสองเลยแป๊บเดียวเห็นไหมไวนะครับผมนะเออรู้สึกว่า Battle Pass นะครับ คือ part หนึ่ง part สองเนี่ยจะไวเหมือนกันเลยนะครับผมก็คือเก็บ อี พี ง่ายเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเออได้ของรวดเร็วมากขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะนะครับไป ให้คนดูได้ดูกันนะครับว่าของใน Battle Pass เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วเลยแล้วกันเนาะเออขอที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME มันด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะเดี๋ยวให้ดูของในเกมก่อนนะครับผมอาจจะปลดล็อกเลเวลไม่ถึงนะเออแต่ว่าในเว็บเนี่ยนะครับคือเขาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับว่า Battle Pass Part สองมีของอะไรบ้างแต่เราจะให้ดูของในเกมก่อนเนาะนะครับให้ดูของเด็ดๆก่อน เลเวลแรกนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อ Premium Battle Pass เนี่ยนะครับเออก็จะได้ของเด็ดเลยนะก็คือตัวละคร Viper Red ถาวรนะครับใครที่เดาไว้ว่าตัวละครฝั่งแดงเนี่ยเฮ้ยไอตอน part แรกมาเนี่ยฝั่งน้ำเงินมันแค่แบบมันถาวรแค่ตัวเดียวเนาะเออนะครับใครที่เดาไว้ว่าฝั่งแดงเนี่ย ตัวถาวรเนี่ยนะครับผมมันจะมาใน part สองเนี่ยคุณเดาถูกแล้วนะครับผมนะยินดีด้วยนะเออ นะครับนี่ครับมันก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูเฉพาะของเด็ดๆเนาะเอาแบบเด็ดๆนะเอาเด็ดๆที่แบบผมมองว่ามันเด็ดนะก็คือเนี่ย Barrett อันนี้เป็น Barrett เออเนี่ย Barrett นะครับ นี่ก็คือของเด็ดใน part สองนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะเอาเอาที่ผมมองว่ามันเด็ดนะ อ่า นี่ครับ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวให้ดูก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้างก็คือปืนถาวร part สองเนี่ยนะครับผม part สอง จะเป็น เอส ซี สองพันสิบ นะครับติดไซเรนนะครับเออไอก็คือเขาเรียกว่าไงนะไอที่เก็บเสียงอะนะครับ ตัวนี้ถาวรนะครับผมก็น่าจะใช้พอยซ่อมนะน่าจะใช้พอยซ่อมใช้พอยซ่อมแหละนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกนะว่ามัน ใช้แค่ซ่อมนะ เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวให้ดูอีกทีในเว็บแล้วคนที่ซื้อล่วงหน้าหรือ Pre-order Battle Pass เนี่ยทำไมเขาถึงเลเวลหนึ่งนะครับทำไมแบบว่าไหนว่าปลดล็อก ถึงเลเวลสิบห้าฟรีๆเออก็คือเขาให้มาอย่างนี้ครับคุณดูครับเขาให้กล่องนะครับเขาให้กล่องแป๊บนึงนะเอ่อกล่องนี้ครับเขาให้กล่อง อี พี นะครับ Season อี พี นะครับก็คือเราต้องมาเปิดกล่องนี้ครับผมอ่า ปุ๊บพอเปิดปุ๊บอ่าเดี๋ยวดูเลเวลปลดล็อกเลยนะเนี่ยปุ๊บอ่า จริงๆเนี่ยผม ผมก็กะจะให้ดูแบบว่าไอ้นี่นะแบบเออตั้งแต่เลเวลหนึ่งเนี่ยปลดล็อกถึงเลเวลสิบห้าจริงไหมนะครับจริงๆมันจริงนะคนดูเออมันจริงนะแต่ว่าอันนี้ผมเล่นไว้ก่อนไงเออ นะครับผมเล่นไปก่อนมันก็เลย นี่แหละปลดล็อก เมื่อกี้จากเลเวลเท่าไหร่นะสิบเอ็ดป่ะใช่สิบเอ็ดป่ะวะ น่าจะประมาณนั้นนะถึงเลเวลสิบเก้านะครับผมอ่าก็คือยิ่งเลเวลสูง อี พี ก็ต้องยิ่งยิ่งต้องการเยอะนะครับ ก็ยิ่งต้องการเยอะนะอืมอ่าสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass Pass สองนะครับเออใครที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass Pass สองแบบจองล่วงหน้านะครับ แล้วถ้าจะซื้อตอนเนี้ยซื้อยังไงนะครับผมอ่าจะซื้อตอนเนี้ยซื้อยังไง เดี๋ยวให้ดูภาพกันเลย เนี่ยคนดูสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ Battle Pass Pass สองนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายเนี่ยทางซ้ายเนี่ยแต่แค่เข้าเกมมาเนี่ยไม่ได้ซื้อ Battle Pass เนี่ยหรือซื้อซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยแหละ มันก็คือเข้าเซิร์ฟมาเนี่ยมันก็จะเด้ง Battle Pass แล้วนะครับผมเออแต่ถ้าใครแบบกดกากบาทไปเอ๊ะมันไปซื้อตรงไหนอ่ะเออทำไมเราหาไม่เจอมันอยู่ตรงซ้ายครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงใกล้ๆยศเราเลยเนี่ยเนี่ยนะ กดปั๊บอ่ะเลเวลหนึ่งอ่ะเรากดเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมของในช่องพรีเมียมเนี่ยคนที่ยังไม่ได้ซื้อ Battle Pass เนี่ยจะไม่ได้นะครับก็คือมันจะได้แค่ช่องสายฟรีแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อ Battle Pass เออมันก็จะได้แบบ เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยอ่ะหนึ่งหมื่นแปด cash อ่ะก็จะมีคนสงสัยว่าเอ้ยไอที่เราจอง Battle Pass ไปเนี่ยราคามันก็เท่ากันนี่แล้ว จองไปเพื่ออะไรอ่ะเออมันได้สิทธิพิเศษอะไรต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคนที่จอง Battle Pass นะครับคนที่จอง Battle Pass ก็คือจะได้กล่องไอ้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ไอ้กล่อง อี พี อ่ะ หนึ่งพัน อี พี อ่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือ มันจะได้แบบปลดล็อก เลเวลสิบห้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเออปลดล็อกถึงเลเวลสิบห้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือก็ได้กล่อง อี พี นั่นแหละนะครับผมอ่าแต่ถ้าคนซื้อที่หลังเนี่ยจะไม่ได้นะคนดูเออเออน่าจะประมาณนี้นะอ่านี่ครับไอเทมถาวรซ่อมด้วย point นะก็คือเอาง่ายๆนะครับของถาวร เอส ซี ถาวรเนาะตัวละครฝั่งแดงถาวรก็คือซ่อมด้วย point หมดเลยนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันจะซ่อมด้วย cash นะครับผมก็คือนะมันก็จะ เรียกว่าไงล่ะมันจะซ่อมด้วย point หมดเลยนะครับผมและที่สำคัญซีซั่น อี พี นะครับผมตอนนี้นะครับปรับแล้วนะครับผมสูงสุดที่ หนึ่งพัน ซีซั่น อี พี ต่อวันนะครับผมเออจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนนะครับผมอ่า ประมาณนี้นะก็คือไปอ่านรายละเอียดแล้วกันนะครับผมพูดแบบว่าสรุปให้ฟังสั้นๆเอาแบบที่เข้าใจง่ายๆนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าพูดไปจะเข้าใจง่ายกันหรือเปล่านะครับอ่านี่ครับเดี๋ยวเอาไปดูก่อนเออเดี๋ยวมีทีเด็ดทีเด็ดหนึ่งนะครับผมแฟงเบถาวรนะครับแฟงเบถาวรนะครับ ทำยังไงถึงจะได้นะครับผมนี่ก็ part สองแล้วทำไมแฟงเบถาวรไม่มาสักทีนะครับผมการที่ได้แฟงเบถาวรมีเงื่อนไขนะครับมีเงื่อนไขก็คือครอบครองปืน เอช เค สี่หนึ่งหก ที พี เอ นะครับ Tactical เนาะก็คือ ต้องเลเวลสี่สิบห้าก็คือเอาง่ายๆพอเราไอตอน part หนึ่งอ่ะใครที่ปลดล็อกได้ เอช เค สี่หนึ่งหก เออปลดล็อกได้ปุ๊บ ก็คือสรุปก็คือคุณทำตามเงื่อนไขได้แล้วข้อหนึ่งนะนี่คือข้อหนึ่งข้อสองนะครับครอบครองปืน เอส ซี สองพันสิบ ก็คือปลดล็อกให้ถึงเลเวลสี่สิบห้านะครับที่ผมไปดูเมื่อกี้นะปืนถาวรนะครับผม นะ นี่ครับ ก็คือปลดล็อกให้ได้ปลดล็อก เอส ซี กับ เอส เค สี่หนึ่งหก ให้ได้เนี่ยนะพอจากนั้นเนี่ยแฟงเบสถาวรเนี่ยจะถูกจัดส่งให้แก่ผู้เล่นที่ผ่านเงื่อนไขดังกล่าวหลังเสร็จสิ้นช่วงเวลา Battle Pass ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันก็น่าจะจบ Battle Pass ปุ๊บก็จะได้มีแฟงเบสถาวรนะครับและถ้าเกิดว่าผมได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมก็พูดตรงๆว่าเดี๋ยวเอาไปไล่เหล่าคนในเซิร์ฟให้ดูแล้วกันนะครับอ่าครับก็ Battle Pass นะครับผมไม่ได้พูดถึงตรงไหนเนาะ Battle Pass Part สองก็ใครที่รู้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับนะเพราะว่าผมก็พูดเท่าที่รู้นะครับเอาที่มันสำคัญสำคัญสำหรับผมนะก็มาพูดให้คนดูได้ได้ฟังกันผมก็คิดว่ามันก็น่าจะสำคัญกับคนดูอ่ะผมก็จะมาเล่นปืนนะครับอะไรนะนี่ครับ Tactical มีปืนไหนบ้างเอ่ยที่ผมไม่ได้เล่นนะครับก็น่าจะมี เอส ซี ตัวนี้นะครับ เอส ซี ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ถาวรก็จริงนะแต่เป็น normal เห็นไหมพอพอความเป็น normal นั่นแหละนะครับพอความเป็น normal นั่นแหละกระสุนก็มีอยู่แค่สามสิบนัดเออนี่นี่กระสุนมีอยู่แค่สามสิบนัดนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวไปเล่นตัวถาวรดีกว่านะปืนที่ผมอยากจะเล่นน่ะมันคือปืนนี้มันต้องอย่างนี้อืมเนี่ยแหละโอ้โหมีตัวย้อมสีสักทีจริงๆมันก็มีตัวย้อมสีแล้วนะไอ้ปืนตัวเนี้ยนะครับชื่ออะไรนะ L แปดหก เออ L แปดหก นะครับนี่ตัวดั้งเดิมของเขานะอ้าว <laughs> เออนี่คือตัวดั้งเดิมของเขานะจริงๆมันก็มีตัวย้อมสีไอตัวไอไอคริสต์มาสอ่ะเออแต่ผมอยากให้มันมีตัวย้อมสีเยอะไงและในที่สุดมันก็มาครับผมจัดไปเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับคนดูครับไปครับผมเออรู้สึกว่าเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราภายในระยะเวลากี่วันไม่รู้แหละผมจำไม่ได้นะใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีก็คือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเล่นปืน Tactical ที่เป็นอาวุธหลักนะที่เป็นอาวุธหลักกับพวก จี เจ็ดเจ็ด แล้วก็ปืนที่ผมถือนะครับมันจะรู้สึกว่ามันจะคูณ อี พี คูณ point ด้วยเนาะเท่าไหร่น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบมั้ง <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะผมไปฟังไลฟ์เจมมานะครับแล้วเขาบอกอืมโอ้ยเสียงอะไรดังชุกเลยวะคุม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 เลยคุมเลยคุมเลยโอ้โห headshot อะ you know อืมนี่แหละเอาปืนเก่าๆมาให้มันมีบทบาทเยอะๆอย่าบอกว่ากูโดนลูกซองยิงตายอ้าวไม่ตายละค่ะตาลีค่ะต้องสับซองและ สับซองอย่างนั้นเหรอ ของโอ๊ย ไอของพันนั้นน่ะ นี่ ฉันก็อยากหยิบซองมาเล่นเหลือเกินน่ะ นี่เฮ้ย โอ้โหเนียนเลย แต่ว่าปืนที่ฉันถือเนี่ย มันน่าเล่นน่ะ ขอร้องอย่าเพิ่งเอาซองมาซ้อมผมขอให้เล่นปืนปืนนี้ให้อิ่มก่อน นี่มีคนเล่นแล้วนะครับเอ่อ เอส ซี เอส ซี Silencer นะครับตัว normal ไม่รู้ว่าถาวรหรือเปล่าไม่น่าจะถาวร น่าจะยังไม่มีใครปลดล็อกได้ได้ถึงนะ เฮ้ย โอ้ตายดิ อุ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะอุ้ย กระสุนยังเยอะอยู่เลยนะเห็นไหมเมื่อกี้ผมยิงไป ยิงโดนก็จริงอะแต่ก็สาดกระสุนไปไม่น้อยนะครับ ดูดิ ร้อยสิบสามนัด <laughs> รอตัวเลคาโมอยู่ครับ จี เอ็ม มันจะมันเป็นไปได้ไหมที่ตัวนี้จะเป็นเลคาโม <laughs> มันเป็นไปได้ไหม เออนี่ผมอยากรู้คนดูคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม L แปดหก เลคาโม เนาะเป็นไปได้ไหม ขนาดไอ้ปืนอะไรนะ เอ็ม เค อ่ะ เออ ไอ้ เอ็ม เค ปืนร้อยห้าสิบนัดอ่ะอันนั้นยังมีเลย ไม่แน่นะอนาคตอ่ะนะครับ ปืนเก่ามันจะได้มีบทบาทเนี่ยมันจะได้แบบ คนจะได้หยิบมาเล่นเยอะๆนะครับอืม ปืนมันจะได้หลากหลาย <laughs> อยากเห็นซองควงเลคาโมครับ จี เอ็ม มีหรือเปล่า <laughs> กูก็พูดไปเรื่อยเนาะ เฮ้ยใจเย็นโอ้โหใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอ่ารับนี่ไป <laughs> เอาไปอีกลูก เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไหนวะ โอ้ยวิกเด้งว่ะโอ้ โอ้ยโอ้ย headshot อะยูโน่กันนะ เฮ้ยไม่ชอบเลยสุดยอดเพื่อน ลูกซอง เราโดนสแนปยิงเองเราก็เราก็หัวเสียได้เหมือนกันนะเอ้ยเราก็หัวเสียเหมือนกัน <laughs> โดนเองกูหัวเสียเหมือนกัน มันครับมันครับผม แต่ไม่ต้องเลคาโมก็ได้มั้งปืนนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วเนาะ เอ้ยโหแล้วกูเรียกไปยิงคนนู้นก่อนทำไมทำไมไม่ยิงพี่โป้ยไก่ให้ตายไปก่อนวะ โป้ยไก่เขายังอยู่เลยทำไม ผมนี่มัน นะครับ เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับพี่โป้ยไก่ สวัสดีพี่ โอ้ย headshot อะอยู่โน่อุ้ยโดน เอส ซี คือดีสูงมักได้เปรียบ หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอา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  ระเบิดใครอะ ระเบิดเพื่อนใช่ไหม อืมทำข้าตกใจหมด Headshot อะ you know อ่ะอืม เนี่ยแหละของจริงอยู่แล้วว่ะปืนเนี้ยโอ้โห สกิดเบาๆก็ล้มนะครับ อันเน่ขอขออีกทีเอ้ยดูดิ กู ขออีกที เออโดดได้ที โอ้ยอ้าว จบเลยโดนโป้ยไก่เอาคืนละ นี่ สาดกระสุนไปเลย โอ้ย โดนปิดชีพด้วย โอ เอ เฮ้ ครับเกมจะจบแล้วโอ้โห ดูดิว่าฝั่งเราเอ้ยเกมพลิกได้นะเฮ้ยเพื่อนตั้งใจเล่นนะเฮ้ยแพ้แพ้แพ้ไม่รู้ด้วยนะ อืม โอ้ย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 ปาไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำศพนะ เนี่ยนี่ผมกดคลิกค้างเลยนะ เออไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำศพนะครับก็คือ แบบยิงค้างไปเลยนึกว่าจะไม่ตายนะครับ โอเคมาดูกันต่อขออีกสักนิด โอ้ย โอ้ย โดนเลยกูโดนเลย อืม โอ้ย ใจเย็นๆครับพี่ของแบบนี้มันต้องใจเย็นๆเนอะ โอเคตัวกระพริบมาว่าแล้ว เฮ้ยสวย ว่าอยู่ทำไมเพื่อนไม่ยิง ฟันนี่เอง ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน โอ้โหเจออย่างนี้กูยอม เอ้ยเดี๋ยวที่ จะพึ่งจะยิงตูดเรา ไม่ได้เรียกกันก่อนรอบหน้าอืม ข้างหน้ามาแล้ว อุ้ย เอาเรียบร้อยเพื่อนหลับดิโอ้โหทำไมเขาแม่นกันจังครับห้องนี้ เฮ้ย มีแต่คนน่ากลัวนั่นเลยว่ะ มันมาตรงเนี้ย
Headshot.
Nice shot.
Double kill. Headshot.
หน้าเด้งโอ้โกงโอ้ กูยิงใครหน้าเด้งกูบอกโกงมันอ่ะ พี่ก็ไม่ได้โกงหรอกอืมแต่ผมไม่ชอบแต่พี่ โอ้โหอุ้ยมันว่ะ อุ้ยมันว่ะยิงไกล ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ ต้องใจเย็นๆนะครับเล่นปืนนี้ต้องใจเย็น <laughs> กูเห็นเลยกูเห็นเลยมีคนกำลังบุกรุกมาเว้ย อันนี้ ไม่กลัวอะไรหรอกคนดูผมกลัวนี่ผมกลัวตรงนี้เลย โอ้ยพินแดด อันแน่ไม่เอา ผมไม่ได้อนุญาตให้คุณมาบ้านผม นี่ถ้าไม่วิ่งมาผมว่าเพื่อนผมเกลี้ยงแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ ยิงมันเดียวเฮ้ยปืนนี่มันปรับสเปคเปล่าวะ ผมก็ลืมดูเลยนะผมคิดว่ามันย้อมสีอย่างเดียวหรือเปล่าเอ้ยมันปรับสเปคเปล่าวะหรือปืนมันยิงดีอยู่แล้ววะ แบบผมคิดไปเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลคาโม่แล้วล่ะจิม <laughs> จริงไม่ต้องเลคาโม่แล้วครับ ถ้าเลคาโม่นี่คือ เดี๋ยวมันจะเป็นปืนโหดอีกปืนหนึ่งไง ขออนุญาตฟันนะครับมาใกล้บ้านมาใกล้เราเกิน ถ้ายิงคงไม่ไหว ปืนนี้มัน มันสู้ทีที่เจ็ดไม่ค่อยไหวหรอกโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆ ค่อยๆเคาะ โอ้มาจังเลย มาจังเร็ว แชปนี่ใกล้ๆฟันหมด อันนี้ใกล้ๆก็ฟันโอ้โห ไม่ตายนะครับฟันไปทีหนึ่งเมื่อกี้ไม่ตาย มันใกล้ๆใกล้ๆมันต้องฟันจริงๆอ่ะ ไม่ใช่กูยิงไม่แม่นเลย โอเคเกมจบแล้ว ฝั่งแดงชัยได้รับชัยชนะไป โอเคครับผมปืนมันว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอเทียบก่อนว่ามันไอ้นี่จริงป่ะ <laughs> มันมันปรับสเปคป่ะวะหรือคิดไปเองวะ นะครับก็คิดไปเองนะครับคิดไปเองโอเคนะครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm